รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้องท่านผู้ชมที่รักทุกท่าน รายการแสงธรรมวันนี้จะพิจารณาบทพระคัมภีร์ของวันสมโภชพระนางมารีรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์ทั้งร่างกายและวิญญาณนะครับ ในวันนี้เป็นวันสมโภชที่ถือว่า สูงสุดที่เราถวายเกียรติแด่พระนางมารีพระมารดาขององค์พระเจ้านะครับ ในทางเทววิทยาเรื่องนี้เขาอธิบายแบบนี้นะครับก็คือว่าหลังจากที่นักบุญยอห์นอัครสาวกองค์สุดท้ายของพระเยซูเจ้าได้สิ้นใจไปประมาณปีหนึ่งร้อยก็ถือว่าแม่พระเนี่ยคงจะสิ้นใจไปในช่วงร้อยปีแรก ร้อยปีแรกนี่มีความหมายว่าพระเยซูเจ้าประสูติมาในโลกนี้เขานับเป็นคริสตศักราชที่หนึ่งคศหนึ่งก็ ร้อยปีแรกเนี่ย แม่พระได้อยู่กับนักบุญยอห์นในบั้นปลายนะครับตามตำนานเล่าว่านักบุญยอห์นรับแม่พระไปอยู่ด้วยในบั้นปลายชีวิตเพราะฉะนั้นพอนักบุญยอห์นสิ้นใจดีไม่ดีแม่พระอาจจะสิ้นใจก่อนนักบุญยอห์นแล้วเพราะว่าเป็นแม่ของพระบุตรใช่ไหมครับก็คงจะอายุมากกว่า แต่หลังจากที่แม่พระสิ้นใจถือว่าในร้อยปีแรกเนี่ยปรากฏว่าคริสตชนหลังจากนั้นเชื่อกันมาตลอดเลยครับเชื่อเรื่องอะไรครับ เชื่อเรื่องนี้สำคัญก็คือว่าพอปีประมาณปีสี่ร้อยห้าสิบเนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยปีจบไปละสองร้อย สามร้อยพอปีสี่ร้อยห้าสิบพวกเขาก็มีวันฉลองวันหนึ่งคือวันฉลองแม่พระบรรทม แต่วันฉลองนี้เกิดขึ้นในพระศาสนาทางฝั่งตะวันออกนะครับปัจจุบันก็คือคอนสแตนติโนเปิลหรือว่าประเทศตุรกีปัจจุบันนี้ฝั่งตะวันตกคือกรุงโรมใช่ไหมครับพระศาสนาจากฝั่งตะวันออกได้ฉลองนี้ก่อนแล้ว เขาเรียกว่าวันฉลองแม่พระบรรทมเพราะพวกเขาเชื่อว่าแม่พระเนี่ยทรงเพียงแค่หลับแล้วก็ต่อเนื่องชีวิตไปโลกหน้าทำไมเขาคิดเช่นนั้นที่เขาคิดเช่นนั้นเพราะเขาคิดว่า แม่พระไม่มีบาปกำเนิด เวลาอาดัมเอวาทำบาปเนี่ยอาดัมเอวาทำบาปแล้วผลร้ายของบาปทำให้เขาได้รับผลร้ายพระเป็นเจ้าในพระคัมภีร์บอกว่าเพราะว่าเจ้าทำบาป เจ้าอยากใหญ่เท่าพระเป็นเจ้าเจ้ากินผลไม้ที่พระเป็นเจ้าห้ามด้วยความที่จะใหญ่เท่าพระได้ก็จะทำ ผลร้ายของบาปก็คือต่อไปนี้เจ้าจะเจ็บป่วย ทำมาหากินด้วยความยากลำบากผลผลิตไม่เป็นใจ ผู้หญิงต้องออกลูกทำงานอาบเหงื่อตากน้ำเจ็บปวด แล้วที่สุด เจ้าต้องตาย ตกลงความตายเป็นผลของบาป แต่แม่พระบังเกิดมาไม่มีบาปกำเนิดเมื่อไม่มีบาปกำเนิดคริสตชนตั้งแต่ยุคแรกๆก็เชื่อว่าแม่พระเพียงแค่หลับ เพราะฉะนั้นวันฉลองวันนั้นเขาเรียกว่าแม่พระบรรทมแล้วรูปว่าในภาพไอคอนยุคโบราณนะครับก็จะเป็นภาพที่แม่พระทรงบรรทมแล้วพระเยซูเจ้ามารับ ต่อเนื่องชีวิตไปยังเมืองสวรรค์ ปรากฏว่าเขาฉลองนี่มาสี่ร้อย ประมาณปีสี่ร้อยคศสี่ร้อยก็ฉลองไปพอประมาณปีเจ็ดร้อยห้าสิบทางกรุงโรมเห็นว่าดีนะพระศาสนาจักรตะวันตกทางกรุงโรมก็รับเอาวันฉลองนี้ไปฉลองบ้างแล้วพอมาถึงปีแปดร้อยคศแปดร้อยพระสันตะปาปาก็ประกาศว่าวันฉลองนี้เป็นวันฉลองที่ให้คนทั้งกรุงโรมได้หยุดงาน แสดงว่าเป็นวันฉลองสำคัญนะครับเทววิทยาก็คือว่าแม่พระทรงไม่มีบาปกำเนิดต่อเนื่องชีวิตจากโลกนี้ไปโลกหน้าอย่างเราทุกคนต้องตาย สักวันหนึ่งพอเราตายแล้วร่างกายไปฝังในสุสานวิญญาณไปอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่วันที่โลกนี้จบลงจะมารวมกันแล้วไปอยู่กับ พระเป็นเจ้าบนสวรรค์ทั้งร่างกายและวิญญาณในวันที่โลกนี้จบลงแต่แม่พระไม่ต้องรอ แสดงว่าวันสมโภชวันนี้เป็นวันสมโภชที่ถวายเกียรติแด่แม่พระสูงสุด มนุษย์คนแรกที่ได้รับเกียรตินี้คือพระเยซูเจ้าเพราะพระองค์เป็นมนุษย์แท้และพระเป็นเจ้าแท้ใน บุคคลเดียวแต่มีสองพระเทวภาพมนุษย์แท้พระเป็นเจ้าแท้ เป็นมนุษย์คนแรกที่ไปสวรรค์ทั้งร่างกายและวิญญาณ คนที่ต่อจากพระองค์พระองค์ถวายให้แม่ของพระองค์ซึ่งสมควรอย่างยิ่งแม่พระได้รับเกียรตินี้และที่เหลือก็จะเป็นพวกเราทุกคนในเมื่อเรามาสมโภชวันนี้นะครับแล้วเราพอจะเข้าใจเทววิทยาแบบนี้เข้าใจละว่าวันนี้เป็นวันสมโภชนี้เพราะฉะนั้นวันสมโภชนี้ยังมีความเกี่ยวเนื่องแม้ว่าเราจะสมโภชพระนางมารีรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์ทั้งร่างกายและวิญญาณแต่ยังเป็นวันที่เราสมโภชเกี่ยวเนื่องกับ ชัยชนะของพระศาสนจักร โบราณที่หนึ่งในวันนี้จึงนำมาจากหนังสือวิวรณ์นะครับที่เขาพูดถึง เครื่องหมายบนท้องฟ้าก็คือมีหีบพันธสัญญาของพระเจ้า มันจะมาเกี่ยวข้องกับพระศาสนจักรแม้ว่าจะพูดถึงสตรีคนหนึ่งด้วยนะครับแต่ว่าเริ่มต้นก็บอกว่าท้องฟ้าของพระเป็นเจ้าในสวรรค์เปิดออกแล้วมีหีบพันธสัญญาหีบพันธสัญญาหมายถึงว่าชาวยิวโบราณเนี่ยเขาเก็บแผ่นศิลาจารึกบัญญัติสิบประการที่พระเป็นเจ้าประทานให้แก่โมเสสไว้ในหีบ หีบนี้ไปไหนชาวยิวก็จะแบกไปกับเขาทั่วไปและถือว่าพระเป็นเจ้าประทับอยู่ คนเขียนหนังสือวิวรณ์นี้เขาก็กำลังตั้งใจจะหมายถึงว่าองค์พระผู้เป็นเจ้าประทับอยู่ในโลกเนี่ยพระศาสนจักรหีบพันธสัญญาแต่ในขณะเดียวกันหีบพันธสัญญาก็ยังหมายถึงแม่พระผู้ซึ่ง ในพระครรภ์พระบุตรมาอยู่ในพระครรภ์เห็นไหมครับมันเกี่ยวเนื่องกับแม่พระและยังเกี่ยวเนื่องกับพระศาสนจักรด้วยนะครับพระศาสนจักรของเราพระสันตะปาปาพระสังฆราชพระสงฆ์ปกครองพระเป็นเจ้าทรงประทับอยู่ในพระศาสนจักรบันดาลความศักดิ์สิทธิ์ให้แก่มนุษย์ แม่พระตั้งครรภ์พระบุตรอยู่ในพระครรภ์ของแม่พระ หลังจากเครื่องหมายในท้องฟ้าเช่นนี้แล้วนักบุญยอห์นก็เขียนต่อไปว่าแล้วก็มีเครื่องหมายในท้องฟ้าอีกประการหนึ่งก็คือมีสตรีผู้หนึ่ง มีดวงอาทิตย์เป็นอาภรณ์ มีดวงจันทร์อยู่ใต้เท้ามีดาวสิบสองดวงประดับพระเศียรเป็นมงกุฎนางกำลังตั้งครรภ์ จะคลอดลูก พอพูดอย่างนี้ทุกครั้งบทอ่านที่หนึ่งของวันอาทิตย์สมโภชพระนางมารีรับเกียรติเข้าสู่สวรรค์ทั้งร่างกายและวิญญาณ ก็จะต้องอ่านบทนี้ทุกปี แล้วเราก็อดไม่ได้ที่จะคิดถึงแม่พระ สตรีผู้นั้นนักบุญยอห์นต้องการจะบอกว่าสตรีผู้นั้นแท้จริงแล้วนักบุญยอห์นเขาต้องการจะหมายถึงพระศาสนจักรนะครับมีอาภรณ์เป็นดวงอาทิตย์เพราะว่าคนยุคโบราณกลับไหว้พระอาทิตย์เทียมไหว้พระอาทิตย์พระอาทิตย์มาเป็นเสื้อของพระศาสนจักรไม่มีพระอื่น ดวงจันทร์อยู่ใต้เท้า นี่นะครับเป็นหนังสือวิวรณ์เป็นภาษาสัญลักษณ์ ที่นักบุญยอห์นหมายถึงพระศาสนจักรเนี่ยนะครับเพราะว่านักบุญยอห์นกำลังจะพูดต่อไปบอกว่าแล้วก็มีเครื่องหมายอีกอันหนึ่งก็คือว่ามีมังกรใหญ่สีแดง อันนี้นักบุญยอห์นหมายถึงจักรพรรดิกรุงโรมเพราะว่าจักรพรรดิจะออกว่าความต้องใส่เสื้อคลุมสีแดงมีหัวเจ็ดหัวบนหัวของมันมีเขาเจ็ดเขา ก็ต้องการจะบอกว่ากรุงโรมนี่ตั้งอยู่บนเนินเขาเจ็ดลูกให้คนเข้าใจว่ามังกรตัวนี้หมายถึงจักรพรรดิกรุงโรม หางของมันตวัดเอาดวงดาราหนึ่งในสามบนท้องฟ้าลงมาก็จักรวรรดิโรมันปกครองโลกหนึ่งในสาม นาง ผู้หญิงคนนั้นกำลังจะคลอดลูกแล้ว ไอ้มังกรใหญ่สีแดงตัวเนี้ยมันจะกินลูกของนางทันทีที่คลอดออกมา คราวนี้เราเข้าใจแล้วว่านักบุญยอห์นหมายถึงพระศาสนจักรที่สอนคำสอนโปรดศีลล้างบาปให้คนมาเป็นคริสตชนแต่จักรพรรดิก็จับไปฆ่าเบียดเบียนโดยวิธีเอาไปให้สัตว์ร้ายกินในสนามกีฬาให้คนมาเชียร์เอาพวกคริสตังไปต่อสู้กับพวกนักรบ กลาดิเอเตอร์ในสนาม กีฬาของชาวกรุงโรมคือว่าการเบียดเบียนพระศาสนาในยุคนั้นเนี่ยทำให้นักบุญยอห์นเขียนตรงๆไม่ได้ต้องเขียนเป็นภาษาสัญลักษณ์และเมื่อเขียนเป็นภาษาสัญลักษณ์เช่นนี้จึงทำให้เราเห็นว่า นักบุญยอห์นกำลังจะหมายถึงพระศาสนาที่โดนเบียดเบียน บทอ่านในวันนี้ยังเล่าต่อไปว่าแต่หญิงคนนั้นคลอดลูกแล้วพระเป็นเจ้าทรงคว้าตัวเด็กขึ้นไป ในอย่างที่ที่จัดเตรียมไว้นะครับส่วนสตรีนั้นหลบหนีไปในถิ่นทุรกันดารนางมีที่พำนักซึ่งพระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้ก็แปลว่าพระศาสนจักรยังคงต้องเดินทางเล่ร่อน แต่ว่าลูกๆทุกคนได้รับความรอดพ้นมีที่เตรียมไว้ให้ ไม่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 แพ้ บทอ่านที่หนึ่งของหนังสือวิวรณ์ในวันนี้นักบุญยอห์นจึงต้องการหมายถึงพระศาสนจักรให้กำลังใจคริสตชนในยุคนั้นว่าเราจะชนะและพระศาสนจักรจะมีที่ดำเนินต่อไปส่วนลูกๆมีที่ที่พระเป็นเจ้าจะทรง นำขึ้นมาเพื่อช่วยเหลือ ถ้าหากสมมติว่าวันนี้สมโภชแม่พระรับเกียรติยศขึ้นสวรรค์ทั้งร่างกายและวิญญาณ แล้วทำไมต้องมาอ่านบทอ่านที่เกี่ยวเนื่องกับพระศาสนจักร คำตอบก็คือว่าเราก็ต้องถามกลับไปว่า แล้วพระศาสนจักรที่จะต้องพบชัยชนะที่มีที่ทางที่พระเป็นเจ้าเตรียมไว้ให้และลูกๆของพระองค์ได้รับความรอดเนี่ยพระศาสนจักรที่สง่างามที่มีดวงอาทิตย์เป็นอาภรณ์มีดาว มีดวงจันทร์อยู่ใต้เท้าเนี่ย ใครเป็นคนก่อตั้งพระศาสนจักรในโลกนี้ ก็คือพระเยซูเจ้า แต่พระเยซูเจ้ามาในโลกนี้เนี่ยใครที่เป็นคนตั้งพระครรภ์ ก็คือแม่พระเพราะฉะนั้นเมื่อพระศาสนจักรได้รับชัยชนะเราอดคิดถึงไปที่พระนางมารีเป็นผู้ที่ ร่วมแผนการเพราะพระนางเป็นผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า บทพระวรสารในวันนี้จึงเป็นบทที่แม่พระได้ตอบนางเอลิซาเบธเป็นบทสวดที่ไพเราะนะครับบอกว่าวิญญาณของข้าพเจ้าสรรเสริญองค์พระผู้เป็นเจ้าถวายเกียรติแด่พระเป็นเจ้าผู้ยิ่งใหญ่และจิตใจข้าพเจ้าชื่นชมในองค์ ยินดีในองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะพระองค์ทรงเหลียวแลความต่ำต้อยแห่งผู้รับใช้ของพระองค์ แม่พระจึงเป็นผู้ยิ่งใหญ่ด้วยประการฉะนี้ ได้รับเกียรติสูงสุดในเมืองสวรรค์ สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมวิษณุธัญญอนันต์นะครับ เก็บข่าวข่าวจากสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสและเกี่ยวกับพระศาสนจักรสากลก็คือนครรัฐวาติกันมาเล่าให้พี่น้องฟังนะครับ ในบรรยากาศที่ผ่านมาไม่นานนี้สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเสด็จไปประเทศโปแลนด์ที่เมืองคราครูฟ ซึ่งเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของสมเด็จพระสันตะปาปาจอห์นปอลที่สองหรือนักบุญจอห์นปอลที่สองนั่นเองนะครับ เพื่อไปร่วมงาน เยาวชนโลก หรือว่า World Youth Day ครั้งที่ สามสิบเอ็ด ซึ่งธรรมเนียมนี้เนี่ยเริ่มโดยนักบุญจอห์นปอลที่สองเนี่ยตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหกนะครับแล้วก็ทุกสามปีเนี่ยจะมีการจัด งาน เยาวชนโลกซึ่งฝ่ายศาสนจักรคาทอลิกเนี่ยโดยนครรัฐวาติกันหรือสันตสำนักเนี่ยเป็นเจ้าภาพในการที่จะจัดงานแบบนี้นะครับแล้วก็ชวนเชิญเยาวชนแต่ละประเทศ ไปร่วมงาน ซึ่งประสบความสำเร็จมาเรื่อยมานะครับแล้วก็สร้างบรรยากาศอะไรต่างๆมากมาย การเสด็จโปแลนด์ครั้งนี้เนี่ยเป็นการเสด็จของสมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสเนี่ยครั้งที่ สิบห้า ที่เดินทางนอกประเทศอิตาลีนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมานี้เพื่อจะไป เจาะจงไปร่วมงานกับบรรดาเยาวชนเพราะว่าพระสันตะปาปาพูดตลอดเวลาว่าความหวังของ โลกนี้ของศาสนาจักรของศาสนิกเนี่ยจะขึ้นอยู่กับเยาวชนนะครับฉะนั้นจึงเสด็จไป งานเยาวชนครั้งนี้นะครับก็เริ่มที่มีกิจกรรมหลายอย่าง ในประเทศไทยเราเองก็ส่งเยาวชนไปร่วม ประมาณ ห้าสิบ คนนะครับแล้วก็มี ผู้หลักผู้ใหญ่ของฝ่ายศาสนาจักรคาทอลิกนี่ไปร่วมด้วยเช่นท่านคาร์ดินัลฟรานซิสเซเวเกรียงศักดิ์โกวิทวานิชเนี่ยเป็นอัครสังฆราชของอัครสมณกรุงเทพท่านสิริพงษ์จรัสศรีประมุขของสามทนจันทบุรีเนี่ยท่านเป็นผู้รับผิดชอบเรื่องเยาวชนโดยเฉพาะเนี่ย ท่านก็เดินทางล่วงหน้าแล้วแล้วนอกนั้นก็ยังมี ประมุขแห่งนครราชสีมาคือ พระสังฆราชชูศักดิ์สิริสุทธิ์เนี่ยก็ไปร่วมงานด้วยนะครับแล้วก็นอกนั้นก็มีผู้นำเยาวชนอะไรต่างๆก็ไป มีเยาวชนทั่วโลกเนี่ย ไปร่วมงานเนี่ยอยู่ที่สองล้านคน เราเราไม่นับบรรดาเยาวชน ที่ติดตามจากสื่อจากออนไลน์จากสถานีโทรทัศน์
Mi addolora incontrare giovani
หรือ ข่าวข่าวต่างๆเนี่ย
che sembrano
ก็คิดว่าเป็นงานของพวกเขาแหละ
pensionati prima di tempo.
พระสันตะปาให้ข้อสังเกตมากเลยนะครับงานเยาวชนนี่ก็เวลาเสด็จไปถึง ปุ๊บเนี่ยก็เห็น
Questo mi addolora.
ธงหลากสีของประเทศต่างๆเนี่ยนับเป็นพันๆเลยนะครับแต่ละชาติเนี่ย
Giovani che sembra
ถือธง
che si sono andati in pensione a ventitré, ventiquattro, venticinque anni.
ก็มองดูแล้วเนี่ยเหมือนกับการ ที่นำ โมซาอิกเนี่ยมาต่อต่อกัน
Questo mi addolora.
พระสันตะปาจึงเรียกว่า
Mi preoccupa vedere giovani
Mosaic Mosaic of Fraternity
che hanno gettato la spugna
ก็หมาย ถึงว่า ความเป็นพี่น้องกัน
prima di iniziare la partita.
ในระหว่างเยาวชน จึงบอกชื่องานนี้ว่า Mosaic
C'è una risposta che non si compra,
Mosaic of Fraternity and Hope
una risposta che non è una cosa,
หมายถึงว่า อนาคต ของเยาวชนนี้คือความหวังของโลกเปรียบเสมือน
che non è un oggetto,
เป็นกระเบื้อง
è una persona.
โมซาอิกที่มาต่อกัน
Si chiama
จึงเกิดภาพ สวยงามเป็นหลากสี
Gesù Cristo. Un applauso al Signore.
แล้ว ก็แลดูมีค่านะครับ สิ่งนี้แหละที่พระสันตะปาจึงอยากจะเน้น ไปร่วมกับเขาแล้วก็พยายามเทศสอน อในแง่มุมต่างๆให้กับบรรดาเยาวชนนะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาเล่าใน เรื่องราวสาระสำคัญ
Al primo appuntamento con i giovani della trentunesima Giornata Mondiale della Gioventù a Cracovia, in Polonia, Papa Francesco è arrivato a bordo di un tram dall'Arcivescovado con tutti i giovani disabili e i loro accompagnatori.
ที่สมเด็จ พระสันตะปา นั้น เสด็จ เป็นครั้งแรกนะครับที่ไปโปแลนด์เนี่ย เพื่อจะขอบคุณ สมเด็จพระ สันตะปาจอห์นปอลที่สองด้วยนะครับที่พระองค์ได้ ทรง
La pioggia, prima leggera, poi sempre più insistente,
เริ่ม งานเยาวชนโลกนี้นะ
infine placata, non ha frenato l'entusiasmo dei milioni di giovani che lo ha accolto nella spianata di Cracovia,
ครับ เมื่อ ไปถึงครั้ง แรกเนี่ย สมเด็จพระสันตะปาก็
che ha ospitato sei manifestazioni
เตือนใจ เยาวชนเลย
San Giovanni Paolo secondo
นี่ผมจะ ตัดเรื่องราวที่
e quella di Benedetto sedicesimo nel duemilasei.
ไปพบกับผู้นำรัฐ หรือว่า
Nella cerimonia di benvenuto questa mattina la Santità si è sfilato le bandiere dei centottantasette paesi dei partecipanti,
อะไรต่างๆนะครับแต่ ว่าจะพูดสาระเท่านั้นก็ คือ พระสันตะปาก็พูด ถึงปัญหาในปัจจุบันก่อนว่า
con i volti stilizzati riflessioni della misericordia della pastorale.
เยาวชนจำนวนมากเนี่ยต้องการที่พึ่ง
Nel suo intervento il pontefice ha sottolineato che la misericordia ha sempre un volto giovane, perché un cuore misericordioso ha il coraggio di Le comodità,
แล้วต้องการความหวัง ต้องการ หลักประกัน ในชีวิต ฉะนั้น เราจะทำยังไงเพราะว่าพระ
per essere un rifugio per chi non ha mai avuto una casa.
สันตะปาปาบอกว่า เศร้าใจมาก
Da vescovo,
เมื่อเห็นเยาวชนเนี่ย
ho incontrato giovani che vivono con passione e impegno la vita e si oppongono a tutti coloro che dicono che le cose non possono cambiare.
เริ่ม จะเกษียณตัว เองแล้วตั้ งแต่ที่จะเป็น วัยรุ่นนี้เลย ฉะนั้น เพราะว่าเขา
Ma anche giovani che sembrano pensionati, che hanno gettato la spugna prima del tempo.
ไม่มีความหวังอะไร เลยเพราะของ เขา ตกงานเพราะแลดูว่าหางานทำยาก
Giovani annuncianti e curiosi, ma anche giovani che lasciano la vita alla ricerca della vertigine,
ชีวิตต้องแข่งขัน แล้วก็ถูกใช้เป็นเครื่องมืออะไรต่างๆนานาประการนะครับ
consentiti di libertà che poi finiscono col pagare.
ฉะนั้นพระสันตะปาปา จึง
Per la vostra vita volete quella vertigine alienante o volete sentire la forza che vi faccia sentire vivi, pieni?
ไป ถึงที่ คราคูฟนะครับ ครั้งแรกเนี่ยก็ต้องป
Questa viene solo da Gesù Cristo, ci spinge ad alzare lo sguardo e a sognare alto.
ลุกจิตสำนึก บรรดาเยาวชนก่อน ว่าอย่าเป็นคนเศร้าฉะนั้น ใช้
Vuoi una vita piena? Ha chiesto il Papa ai giovani.
พลัง ในตัวเองที่มีอยู่เนี่ย
Comincia a lasciarti commuovere.
ให้เกิดความหวัง
La felicità germoglia e sboccia nella misericordia.
แล้วก็เพราะว่าการเจริญชีวิต ของเขาเนี่ย
Questa è la sua risposta.
มันจะต้อง
Questo è il suo invito, la sua sfida, la sua vita.
ไปข้างหน้าก้าวไปข้างหน้านะครับเนี่ย
La misericordia.
สาระสำคัญที่พระสันตะปาปาได้เตือน
Chiediamo al Signore, lanciaci nella ventola della misericordia, è stato l'appello finale del Papa.
ใจ เมื่อไป ถึงนะครับ
Lancia.
จากนั้นเนี่ยพระสันตะปาปาก็ จะสอนแล้วก็เตือนใจโดยเฉพาะคนในยุคปัจจุบันนะครับ
Dobre viaggiora.
บรรดาหนุ่มสาวเนี่ยกลัวอยู่เรื่องหนึ่งก็คือ การใช้ชีวิตคู่ พระพระองค์จะพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกเตือนใจแล้วเตือนใจอีกนะครับว่าอย่ากลัวการที่จะต้องอยู่ร่วมกัน จะต้องใช้ชีวิตคู่เนี่ยยังไงเพราะบางคนเนี่ยบอกว่าโอ้อยู่ตัวคนเดียวได้ถือตัวคนเดียวได้บางคนเนี่ยอาจจะมีฐานะหน่อยก็เลยใช้ชีวิตแบบว่าไปที่นู่นทีไปที่นี่ทีแล้วก็ไม่เลือกคู่สักทีพระสันตะปาปาจึงบอกว่า ไม่ต้องกลัว ขอให้ เรากล้าที่จะยอม ก้าวหน้าเดินต่อไปนะครับเพราะว่าการแต่งชีวิตคู่สมรสนั้นมีเรื่องหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ
Por los que ya están casados de hace
ความรับผิดชอบ คนในปัจจุบันนะครับยุคปัจจุบันโดยเฉพาะบรรดาเยาวชนเนี่ย รู้สึกกลัวเรื่องความรับผิดชอบฉะนั้นพระสันตะปาปาจึงให้กำลังใจว่าการที่เราจะต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเนี่ย มันเป็นไปได้มากเลยที่อาจจะต้อง มีการทะเลาะบ้างอะไรบ้างนี่เป็นเรื่องธรรมดา ถ้าขัดแย้งกันเนี่ย ขอร้องเพียงอย่างเดียว ก็คือ อย่าจบวันนั้นไป โดยที่ไม่มีการ ปรับความเข้าใจกัน คนปัจจุบันนี่ดูเหมือนว่า หัวล้านตั้งแต่เด็กตั้งแต่เยาวชนนะครับนี่ที่พูดอย่างนี้ที่หัวล้านก็เพราะว่าใจน้อยหรือว่า อะไรนิดนึงก็เกิดอาการงอน เมื่องอนแล้วไม่พูดกัน อะไรเงี้ยก็เลยเกี่ยงกันไปเกี่ยงกันมาพระสันตะปาปาจึงบอกว่า อย่าพึ่งงอนกันหรือว่า จบวันไปโดยที่ไม่กล่าวขอโทษกันฉะนั้นก็ย้ำอีกว่าอย่าลืมสามคำจำง่ายๆ คำว่าขอโทษนี่พูดให้ติดปากคำว่าขอบคุณพูดให้ขึ้นใจ
Vi benedica
นะครับ แล้วก็ขอร้อง
Dio Onnipotente,
พูดให้เกิดจาก
il Padre, il Figlio
หัวใจจริงๆ ว่า
e lo Spirito Santo.
มีอะไรก็พูดกันสนทนากันในชีวิตครอบครัว
E pregate per me,
อันนี้เนี่ยพระสันตะปาปาจึงพยายามไปที่ไหนก็ตามเจอเยาวชนนี่พระองค์
davvero, pregate per me.
จะเข้าไปพูดเรื่องนี้ก่อนเลยนะครับอันนี้เป็นเนื้อหาสาระที่พระองค์ได้เทศสอนบรรดาเยาวชนนะครับ
Buona
จากนั้นนะครับมีเรื่องหนึ่งเนี่ยเราให้ข้อสังเกตว่าสมเด็จ
Orrore di Auschwitz-Birkenau, il dolore dei bambini ricoverati negli ospedali di universitari di Cracovia.
พระสันตะปาปาฟรังซิสเนี่ย เมื่อเสด็จไป ที่ใดเนี่ยสิ่งหนึ่งที่พระองค์ไม่เคยละเลยเลย
Lunedì Papa Francesco in Polonia è proseguito nel con la visita del nosocomio che cura ogni anno trentamila bambini venti e duecentomila
ก็ คือการขอไปเยี่ยม สถาน สงเคราะห์ต่างๆ เช่น เด็กกำพร้าผู้ป่วยในโรงพยาบาลหรืออะไร แล้วก็อยากจะให้ทำให้เป็นตัวอย่าง
Nell'atrio da una cinquantina di piccoli malati con i loro genitori.
กับ เยาวชนจึงจงใจนะครับที่
Francesco li ha salutati uno per uno, li ha accarezzati, ha ceduto in dono alcuni disegni, poi, dopo il discorso, ha raggiunto il reparto emergenze per visitare altri bimbi.
จะไปบอกว่า องค์พระผู้ เป็นเจ้านั้น ประทับอยู่กับผู้ที่ ยากจน ประทับอยู่ กับคนที่
Vorrei poter stare vicino ad ogni bambino malato, ha detto Francesco,
ไม่มีแผ่นดินอยู่ก็คือ ผู้ลี้ภัยนั่นเอง แล้วก็ พระเจ้าประทับอยู่เป็นพิเศษ
abbracciarli uno ad uno, ascoltare ciascuno di voi
กับ คนที่เจ็บไข้
e insieme fare silenzio di fronte alle domande per le quali
คนที่พิการ
non ci sono risposte immediate e pregare.
คนที่ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้พระองค์
Gesù ha ricordato si accorge
จึงไปเยี่ยม
dei malati,
เอาใจ ใส่
guarda come una madre guarda il figlio che non sta bene
อุ้มเด็กพิการ แล้ว ก็
e sente muoversi dentro di sé la compassione.
จุม พิษคนเจ็บคนชราพระองค์ทำเป็นเรื่อง ปกติ
Quanto vorrei che come cristiani
ไม่ได้เป็นการสร้างภาพอะไรทั้ง
fossimo capaci di stare accanto ai malati alla maniera di Gesù,
สิ้นนะครับ จึงอยากจะ ชวนเชิญบอกพระองค์
con il silenzio, con una carezza.
ปรารถนาอย่างยิ่งเลยนะครับที่อยากจะเห็นคริสตชน
La nostra società, sottolineato il Pontefice, è purtroppo inquinata dalla cultura dello scarto, al contrario della cultura dell'accoglienza.
โดยเฉพาะบรรดา เยาวชนเนี่ย เกิด ขึ้นได้ไหม ถ้าเราจะ กระทำกับ คนเหล่า นี้
Sono proprio le persone più deboli e più fragili,
เพราะ พระ เยซู
e questa è una vera
ได้ทำมาแล้ว ไม่ใช่ เพราะพระสันตะปาปานั้น
Bisogno della vera civiltà umana e cristiana e invece
ทำ ให้ให้เห็นนะครับแต่เป็นพระ
Papa Francesco mettere al centro dell'attenzione sociale
เยซูได้สอน เราพระเยซูเป็นพระเจ้า สูงสุดนั้น
le persone più svantaggiate,
พระองค์ได้ก็ ได้ได้ทำนะครับ
animate dall'amore cristiano,
นี่ก็เป็นเรื่องหนึ่งที่เป็น
amore a Gesù crocifisso.
สาระสำคัญในการที่
Sentire con amore salvezza le persone che hanno bisogno di aiuto
เสด็จไปที่
ci fa crescere in umanità e ci apre.
โปแลนด์นะ ครับ แล้วก็มีอะไรครับที่ผมอยากจะเล่าก็คือพระ สันตะปาปาก็ถือ
Un grido silenzioso nel cuore, una richiesta di perdono per il popolo
โอกาส ไปที่อัลชวิท หรือบีเกเนาต์
Papa Francesco li ha portati dentro di sé in una mattina di sole caldo ad Oswiecim,
ก็คืออะไรครับก็ คือ ค่ายกักกัน เพราะมนุษยชาติ เนี่ยทำลาย
la città polacca a sessanta chilometri da Cracovia che gli occupanti nazisti nel millenovecentotrentanove
ล้างด้วยกันก็คือ ฆ่ากันเป็นแสนคนนะครับด้วยความเกลียด เกลียดเผ่าพันธุ์เนี่ยแหละครับ
ribattezzarono Auschwitz, entrando nel più grande campo di sterminio della storia dell'umanità.
ฆ่า ล้างชาติ ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์
Lo ha fatto nel giorno in cui, settantacinque anni fa,
ก็คือ ฮิตเลอร์ เกลียดชาว
il francescano polacco San Massimiliano Kolbe offrì la sua vita in cambio di quella di un altro prigioniero.
ยิว ก็เลยอยากจะฆ่า ขวาดต้อน ขวาดล้าง ชาวยิวทั้งหมดเนี่ย
Con un grido nel cuore, il pontefice ha pregato in silenzio nella piazza dell'Appello,
ก็ไป อยู่ที่ concentration ก็คือถ้า ใครไม่ได้ไปเนี่ยก็จะไม่รู้หรอ
dove Kolbe ha compiuto il suo gesto ed ha baciato il patibolo dell'esecuzione.
ก ว่าคนนี่ถูกฆ่าเป็น หมื่นเป็นแสนพร้อม
Poi è entrato nel cortile accanto al blocco undici dell'ex campo, dal millenovecentoquarantasette trasformato in un museo,
กันเนี่ย มันเกิด อะไรขึ้น นะครับฉะนั้น มนุษย์เนี่ย ทำลาย ล้าง
visitato da più di trenta milioni di persone.
ทำลายล้างเผ่าพันธุ์ มนุษย์ด้วยกันฆ่ามนุษย์
Ha salutato e abbracciato dodici superstiti,
ด้วยกันเนี่ย พระสันตะปาไปนั้นไม่ ได้พูดอะไรเลยนะครับ
usciti vivi da un luogo dove sono state uccise più di un milione e centomila persone, tra i quali più di un milione di ebrei europei.
ไปแบบเงียบ ไปแบบ สงบ ไป แบบ
Ultimo ha consegnato al Papa una candela che Francesco ha utilizzato per accendere una lampada posta accanto al muro della morte,
ภาวนา ไป โดยการไตร่ตรอง ไปที่ จะคิดถึงว่า ความโหด ร้ายที่แท้จริงนั้นเนี่ย
dove gli uomini delle esse esse trucidarono migliaia di persone con
อยู่ที่ตัว มนุษย์เอง ใจมนุษย์นี่โหดร้ายมาก
Con un grido silenzioso nel cuore ha pregato per le vittime della Shoah e per tutte le vittime dell'odio e della guerra, prima di scendere nel seminterrato del blocco undici, dove si trovavano le Celle della fame, nella quale i detenuti venivano condannati alla morte.
แต่ว่า เราไปโทษพระเจ้าไง ทำไมเกิดเหตุการณ์นี้ขึ้น เกิดอะไรขึ้น ฉะนั้นพระสันตะปาไปนี่ไปเพื่อ อธิษฐานภาวนา ไปอยู่เฉยๆนั่ง เฉยๆหมายถึงว่าไปสวดภาวนานะครับ
Papa Francesco è entrato da solo nella cella diciotto,
โดย เฉพาะอย่างยิ่ง พระองค์ได้เสด็จไป
quella del martirio di San Massimiliano Kolbe, e si è raccolto in preghiera davanti alla lapide commemorativa
ที่ ที่ถูกกักกันของนักบุญแม็กซิมิเลียนโกลเบซึ่ง ปกติแล้ว
della candela lasciata da Giovanni Paolo secondo nel millenovecentosettantanove.
ชาวคาทอลิกเนี่ย จะ ระลึกถึงท่าน ในวัน
Prima di uscire dal blocco ha firmato il libro dei
ที่ สิบสี่สิงหาคม ของทุกปีเลยนะครับท่านเป็น
ed ha scritto una preghiera in spagnolo. Signore, abbi pietà del tuo popolo.
พระ สงฆ์ของฟรานซิสกัน
Signore, perdono per tanta crudeltà.
เป็นผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์มากเพราะว่าท่าน
Quindi il pontefice si è spostato nel vicino campo di Birkenau,
เวลาเขา จะฆ่าคนเนี่ยนะครับ ที่จะฆ่าชาวยิวอะไรเนี่ยเขาจะให้
costruito dai nazisti distruggendo il villaggio polacco di Kozielsk.
เป็นล็อตๆไปเขาจะ นับหนึ่ง
Qui si trovava la maggior parte degli impianti di sterminio, quattro forni crematori con camere a gas.
สองสามสี่ ห้าอะไรไปเนี่ยบังเอิญเนี่ยไปตก อยู่กับ ผู้หญิงคน หนึ่งเป็นครอบครัวหนึ่งก็แล้วกันนะครับ
Il Papa si è spostato con la vettura elettrica lungo i binari della ferrovia
เป็น ครอบครัวหนึ่ง ผมจำไม่ได้ชื่อฟรานซิสโกหรืออะไรเนี่ยที่เขาต้องต้อง
utilizzata dai treni che portavano i deportati al campo di sterminio
ตาย แล้วทำยังไงฮะเขามีครอบครัวมีอะไรแต่ว่า
e ha raggiunto il monumento alle vittime dei nazioni. Qui è passato davanti alle ventitré lapidi commemorative,
แม็กซิมิเลียนโกลเบ ย์ ได้บอกว่า ท่านเป็นพระสงฆ์เนี่ยท่านอยาก
ognuna in una delle lingue delle vittime. Per sempre lasciate che questo posto, vi si legge,
ขอยืน แทน แทนผู้นั้น เนี่ยเป็นจิตอารมณ์ของผู้ที่เป็นคริสต์สิ่งนี้เกิดขึ้นได้เนี่ย
sia un grido di disperazione e un avvertimento per l'umanità. Pregato in silenzio e ha deposto una candela accesa.
ก็ เพราะว่า inspiration ก็คือการนำของ
La cerimonia si è conclusa con il canto del Rammino del Salmo centotrenta, De Profundis,
พระจิต ความ เชื่ออะไรต่างๆก็แล้ว แต่ พระสันตะปาปาจึง
riletto poi in polacco dal padre del paese della Polonia, dove viveva una famiglia cattolica che fu sterminata, compresi i bambini,
ไป อธิษฐานภาวนา ที่ออชวิช ที่เบเกเนาต์เนี่ยนะครับก็คือ เรื่องราวของ
per aver ospitato e salvato ebrei.
ที่นั่นเอง
Al termine il Papa ha incontrato venticinque giovani delle nazioni.
นะครับ นอกจาก นั้นมีอะไร ที่ผมอยากจะเก็บมาเล่า เรื่อง ที่ก่อนที่จะ
Il Papa si è poi fermato nel grande palazzo dello sport di Cracovia,
ถึงงาน ปิดเยาวชนโลกเนี่ย
accolto dall'entusiasmo dei volontari impegnati nell'assistenza dei pellegrini, ai mass media, nell'organizzazione e nella logistica.
พระสันตะปาปาก็ ได้พูดถึง ไปที่เขาเรียกแคมปัสมิเซริกอเรียซึ่งเป็นเยาวชนนะครับเป็นผู้ที่
Il pontefice di ha ringraziato l'impegno, la generosità e la dedizione del servizio e gli ha dato la testimonianza di fede.
จัดเรื่องนี้เองนะครับ แล้วก็ให้ตัวแทน
Poi ha lasciato il discorso preparato in cinque pagine,
เยาวชนทั้งห้า ทวีปเนี่ยทวีปละสามคนเนี่ย
ha detto
ออกมา เล่าประสบการณ์
la palabra brevemente a braccio in spagnolo.
ประสบการณ์ชีวิตอะไร
Ha ringraziato tutti gli organizzatori e volontari per aver portato avanti questa avventura con tanto lavoro e tanta gioia.
ต่างๆของเขาต่างๆ ทีนี้พระองค์ก็อ้างอิงถึงเยาวชนคนหนึ่งนะ ครับผมจำชื่อ ไม่ได้แน่นอนชื่อแรนหรืออะไรเนี่ย
E si è detto convinto che i giovani volontari sono la speranza del futuro.
ผู้หญิงที่เขามาเล่า เกี่ยวประสบการณ์เป็นชาวซีเรียนหรือซีเรีย
Poi li ha chiamati il vescovo coordinatore
ตลอดชีวิตเนี่ยอยู่แต่สงคราม
Muskus, ma ha due condizioni.
คนในประเทศเขาก็เห็นหน้าหน้าต่อ ตาเนี่ย
La prima è avere memoria, della mia
คนตายเป็นล้านคนยุค ปัจจุบันนะครับ
scuola, della mia famiglia, di quanto ricevuto dagli adulti.
พระสันตะปาปาจึง บอกว่าเยาวชนทั่วโลกเนี่ ย
Per questo serve parlare con i genitori, soprattutto con i nonni, perché sono la salvezza del popolo.
อาจจะ เผชิญกับความยากลำบากในชีวิต แต่ว่าเราเห็นจากโทรทัศน์ จากเห็นออนไลน์
La seconda, ha spiegato
เห็นทางสื่อแล้วก็แค่นั้นไม่ได้สัมผัสของจริง
è avere coraggio nel presente, non spaventarsi,
ฉะนั้น
come il giovane volontario che è stato sconfitto dal campo.
เยาวชนคนนี้ก็ ขออย่างเดียว ขอความ เป็นพี่น้อง
Ha avuto il coraggio di lottare, anche
กัน ขอร่วมจิตร่วมใจภาวนาด้วย กัน
Oggi non è qui, ma ha seminato speranza.
สิ่งนี้แหละครับที่พระสันตะปาปาจะเตือนใจ
Infine un pensiero alla polizia G.
ขอให้การชุมนุม
Io non so se ci sarò
เยาวชนโลก เนี่ย
ma vi posso assicurare una cosa,
ทุกคนมีส่วนร่วม จริงๆคือร่วม
Pietro ci sarà a Padova.
ทุกข์ร่วมสุข
E Pietro vi chiederà se avete parlato con i nonni, se avete parlato con gli anziani per avere memoria, se avete avuto coraggio lottare.
จึง ใช้เน้น คำคำเดียวก็คือ fraternity นะ ครับ fraternity ก็แปลว่า ความเป็นพี่น้องกันไม่ว่าจะเชื้อชาติใดหรือว่ามาจากที่ไหนแล้วผมก็ทราบว่างานเยาวชนเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะคาทอลิกหรอกครับ มีผู้ที่เป็นทั้งมุสลิมทั้งคริสเตียนนิกายต่างๆมีทั้งผู้ที่เป็นฮินดูพราหมณ์เป็นชาวพุทธพี่น้องอะไรก็ถือโอกาสไปร่วมงานเยาวชนโลกครั้งนี้ด้วยนะครับอันนี้เนี่ยจึงเป็นลักษณะบทสอนในสิ่งที่พระสันตะปาปาได้เสด็จไปนะครับ ผมก็จะมาเล่าต่อในเรื่องราวเหล่านี้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ